สวัสดีครับทุกคน อัปเดตข่าวสารฟุตบอลกันครับ มาโน่โพลกิ้งแถลง มีแผนรับมือตรินิแดดเอาไว้แล้ว โดยทางด้านมาโน่ได้กล่าวว่าเกมที่แล้วเนี่ยตรินิแดดเนี่ยแพ้มาทำให้เกมนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่ง ซึ่งทางเรามีแผนเตรียมรับมือเอาไว้แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดเขาปรับเปลี่ยนส่งผู้เล่นผสมลงมา ทางเราก็มีแผนรับมือเอาไว้เช่นกัน ผู้เล่นตรินิแดดเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่นะ แล้วก็เล่นในลีกได้ดี แล้วก็รูปร่างก็สูงใหญ่จริงๆ แล้วก็อันดับโลกก็สูงกว่าเราด้วยนะ ซึ่งมันก็จะเป็นบททดสอบที่ดี แล้วก็อาจจะทำให้แรงกิ้งเราสูงขึ้น แล้วก็จะทำให้แฟนบอลกลับมามีความสุขอีกครั้ง
Oh yeah.
เกมนี้เป็นบททดสอบที่ดีนะสำหรับนักเตะที่อายุน้อยที่เราเรียกเข้ามา พวกเขาทำงานหนักในแคมป์นะ สมควรได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองในเกมนี้ เกมนี้เราจะให้โอกาสคนที่ยังไม่ได้ลงเล่น แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าทุกคนจะทำได้ตามเป้าหมายนะ มาโน่โพลกิ้งกล่าว ส่วนทางด้านของมาเลเซีย คิมพันกรก็ได้มาแถลงข่าว ก่อนที่จะเจอกับทาจิกิสถาน โดยมีนักเตะกองกลางอย่างแบรนดอนมาร่วมแถลงข่าวด้วย แล้วก็ทางด้านประธานของสมาคมฟุตบอลมาเลเซียก็ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานในการซ้อม แล้วก็ตรวจสอบอุปกรณ์ ก็จะเป็นทางด้านอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกซ้อม เพื่อให้มั่นใจว่าอยู่ในระดับที่ดีที่สุดเสมอ และนี้ก็เป็นภาพนักเตะมาเลเซียเล่นน้ำผ่อนคลาย แล้วก็มีการฝึกซ้อมกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กัน ถ้ามาเลชนะทาจิได้นี่ถือว่าพัฒนาขึ้นมากเลย ส่วนทางด้านชนาธิปนั้นก็มีอาการบาดเจ็บหลังจากลงเล่นในเกมที่พบกับเสือเหลืองมาเลเซียลงไปได้เพียงแค่ 14 นาที ก็โดนเปลี่ยนตัวออก โดยเจ้าตัวนั้นบอกว่ามีอาการบาดเจ็บบริเวณขาหนีบที่เดิม และเจ้าตัวก็ได้ออกมาขอโทษเพื่อนๆนะ แล้วก็มาดามแป้งรวมถึงโค้ชด้วย โดยเจ้าตัวนั้นก็รู้สึกเสียดาย แล้วก็ได้กล่าวบอกว่าตัวเองนั้นได้ทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจกันต่อไป ทางด้าน Man of the Match ในเกมของเมื่อวานนี้ก็เป็นพรรษาเหมวิบูลย์แต่ว่าทางแฟนบอลของมาเลเซียรวมถึงแฟนบอลชาวไทยด้วย ไม่เห็นด้วยกับการที่พรรษานั้นได้ Man of the Match แฟนบอลชาวไทยยังบอกด้วยว่าน่าจะเป็นโกหรือผู้รักษาประตูของมาเลเซียมากกว่าที่น่าจะได้ Man of the Match ไป ส่วนแฟนบอลมาเลเซียก็เช่นกัน ก็ได้กล่าวว่าทางด้านผู้เล่นของมาเลเซีย ผู้รักษาประตูไซฮาน รวมถึงคอบินผู้ทำประตูได้ น่าจะได้ Man of the Match ไปมากกว่า ทางด้านตรินิแดดทีมอันดับ 101 ของโลก พรุ่งนี้จะต้องมาเจอกับทีมชาติไทยในการชิงอันดับที่ 3 ของทัวร์นาเมนต์คิงคัพ ซึ่งตรินิแดดนั้นก็แพ้ให้กับทาจิกิสถานไป 2 ประตูต่อ 1 โดยตรินิแดดนั้นได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาที 27 โดยได้ประตูจากจูดากาเซีย ในนาที 27 นี่คนนี้จูดากาเซีย ไทยกับตรินิแดดนั้นก็เคยเจอกันมาแล้ว 2 ครั้ง ซึ่งไทยก็เอาชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้ง ครั้งแรกปี 2004 ไทยชนะไป 3-2 แล้วก็ในปี 2018 ไทยชนะไป 1 ประตูต่อ 0 โดยนัดล่าสุดที่ชนะ 1-0 นี่ทิติพันธ์เป็นคนยิง และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของนักเตะทรินิแดดที่ไปเยี่ยมชมโรงเรียน ก็มีนิกลาสกับเลวี่สองผู้เล่นตรินิแดด ก็มีการมอบเสื้อให้แก่นักเรียนที่มาฝึกซ้อมด้วย เป็นโรงเรียนอะคาเดมี่ไนท์เพลสสปอร์ติ้งครับ พอดีทีมตรินิแดดเขาก็มาฝึกซ้อมที่นี่พอดี ก็เลยมีโอกาสได้พบกับเด็กๆ มาดูผลฟุตบอลเฟรนลี่แมตช์ในแถบอาเซียนกันบ้างครับ ทีมชาติลาวพ่ายแพ้ให้กับมัลดีฟไป 1 ประตูต่อ 3 แล้วก็ทีมชาติบรูไนก็พ่ายให้ต่อมัลดีฟเช่นกันไป 0 ประตูต่อ 3 ทีเดียว ส่วนทางด้านฮ่องกงก็ชนะเมียนมาไป 2 ประตูต่อ 0 ส่วนเจ้าอาเซียนของเราเวียดนามถล่มสิงคโปร์ไป 4-0 เรียกได้ว่าเวียดนามนี่แกร่งไม่มีแผ่วครับ แล้วก็ตามมาด้วยกัมพูชาพ่ายให้กับบังกลาเทศไป 0 ประตูต่อ 1 เอามาดูทางด้านกระชับมิตรของทีมดังๆในเอเชียกันบ้างครับ เกาหลีเสมอกับคอสตาริกา 2 ประตูต่อ 2 เกาหลีใต้เสมอคอสตาริกา ทางด้านญี่ปุ่นยังโหดไม่เลิก ถล่มสหรัฐอเมริกาไป 2 ประตูต่อ 0 ต้องเรียกว่าญี่ปุ่นนี่เขาคือของจริงระดับโลกทีเดียว แล้วก็จอร์แดนชนะซีเรีย 2 ประตูต่อ 0 แล้วก็โอมานเสมอกับอิรัก 1 ประตูต่อ 1 ในเวลา แล้วก็เป็นโอมานที่ชนะจุดโทษอิรักไป ส่วนออสเตรเลียเอาชนะนิวซีแลนด์ไป 1 ประตูต่อ 0 ครับ ส่วน UAE พ่ายให้กับปารากวัยไป 0 ประตูต่อ 1 แล้วก็อิหร่านเอาชนะอุรุกวัยไป 1 ประตูต่อ 0 สมกับเป็นแนวหน้าเอเชียจริงๆ ทางด้านกาตาร์ก็พ่ายแพ้ให้กับแคนาดาไป 0 ประตูต่อ 2 แล้วก็ซาอุดิอาระเบียเสมอกับเอกวาดอร์ 0 ประตูต่อ 0 อุซเบกิสถานแข็งแกร่งจริงๆ เอาชนะแคเมรูนไป 2-0 ครับแล้วนี่ก็คือความเคลื่อนไหวข่าวคราวฟุตบอลในวันนี้นะครับ หากชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ